บทสวดก่อนนอน สวดทุกคืนเพื่อความสงบปลอดภัยจากโรคภัยทั้งกายและใจ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaguṇaṃ pakāsento. Dhammaguṇaṃ pakāsento. Saṅghaguṇaṃ pakāsento. Rogabhayā vinassantu. Sabbe sattā sukhī hontu. Arogā paramaṃ sukhaṃ. ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ขออานุภาพแห่งพระรัตนตรัย จงช่วยขจัดโรคภัยทั้งหลายให้มลายหายไป ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข ปราศจากโรคภัยอันเป็นสุขอย่างยิ่ง จบแล้วนั่งหลับตา สูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ สามครั้ง แล้วตั้งจิตว่า ขอให้กายนี้ ใจนี้ สะอาด ปลอดภัย มีพลังแห่งธรรมะปกป้องรักษา